หลังจากที่จัดตารางให้กับทั้งสามคนจางอยู่ก็มองไปยังท้องฟ้าด้านนอกเวลาได้ล่วงเลยไปถึงตอนบ่ายโดยไม่รู้ตัว เขาหันกลับและเดินออกมาก่อนจะพูดขึ้นพวกเจ้ามากับข้า ทั้งสามคนเดินตามจางอยู่ออกมาจากหอพักหลังจากนั้นสักพักพวกเขาก็มาถึงห้องเรียน ตอนนั้นโอเซินเฟิงกำลังทำการสอนอยู่ศิษย์ต่างก็ฟังกันอย่างตั้งใจไม่มีใครรู้เลยว่าจางอยู่มาถึงนอกห้องเรียนแล้ว ประมาณสิบห้านาทีต่อมาในที่สุดโอเซินเฟิงก็สอนเสร็จ เมื่อเปิดประตูออกมาเขาก็พบกับจางหยูและรีบทักทายทันที เจ้าสำนัก จางหยูโบกมือและให้ศิษย์ใหม่ทั้งสามเข้าไปในห้องเรียน อาจารย์โอเหลยเจี้ยนกับเซี่ยเฟิงจะมาเรียนกับท่านในอนาคตพวกเขาเพิ่งจะมาท่านช่วยสอนเนื้อหาเริ่มต้นให้พวกเขาทีจางหยูบอกกับโอเซินเฟิงหลักๆแล้วเป็นทักษะจีอู่ท่านต้องอธิบายพวกเขาดีๆไม่ต้องกังวลเรื่องอื่น โอเซินเฟิงพยักหน้าและตอบกลับไม่มีปัญหา โอเซินเฟิงเงียบไปสักพักก่อนจะถามขึ้นแล้วหนิวซิงไห่ล่ะหนิวซิงไห่มีสายเลือดราชาปีศาจวัววิธีการบ่มเพาะของเขานั้นต่างจากคนทั่วไปทักษะจีอูไม่ได้เหมาะกับเขาจางหยูมองไปรอบๆและพบว่าทุกคนมองมาที่เขาด้วยยอความสงสัยทุกคนคือเพื่อนร่วมชั้นของพวกเขาในอนาคตพวกเจ้าต้องช่วยหนิวซิงงอไห่เขาต้องการการต่อสู้ที่เข้มข้นมีแค่การต่อสู้อย่างต่อเนื่องและได้รับบาดเจ็บเท่านั้นที่จะทำให้เขากระตุ้นสายเลือดขึ้นมาได้และทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ทุกคนต่างก็มองหน้ากันด้วยความสับสนสายตาที่พวกเขามองไปที่หนิวซิงไห่ดูประหลาดไป มันมีวิธีการบ่มเพาะแบบนั้นในโลกอีกหรือ แม้ว่าจางหยูจะพูดมันออกมาเหมือนเป็นเรื่องทั่วไปแต่ทุกคนก็เข้าใจว่าการต่อสู้ที่ว่าคือการอัดหนิวซิงไห่ เมื่อถูกทุกคนมองมาหนิวซิงไห่ก็ต้องก้มหน้าเล็กน้อย เอาล่ะพวกเจ้าไปกันได้แล้วอู่โม่อยู่ต่อจางหยูไม่ได้ให้เวลาทุกคนได้คิดเขาออกปากไล่ทุกคนทันทีหลังจากนั้นสักพักก็เหลือแค่จางหยูและอู่โม่อยู่ในห้องเรียน จางหยูมองไปที่อู่โม่และถามด้วยสีหน้าจริงจังอู่โม่ช่วงนี้เจ้าได้ฝึกฝนการปรุงยาหรือไม่ อู่โม่พูดขึ้นเจ้าสำนักความรู้เรื่องการปรุงยาข้าได้ฝึกฝนมันจนเชี่ยวชาญแล้วตอนนี้ข้าสามารถปรุงยาขึ้นที่ไหนตอนไหนก็ได้ จำนวนยาที่ได้อาจจะไม่ได้มากเท่ากับเจ้าสำนักแต่ก็มากกว่าพวกนักปรุงยาสองดาว น้ำเสียงของเขาดูมั่นใจครั้งที่แล้วจางอยู่ได้ใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้ให้ไม่ใช่แค่ทำให้พรสวรรค์ด้านการปรุงยาของอูโม่พัฒนาขึ้น แต่ยังเป็นการส่งความรู้ให้กับอูโม่ด้วย บอกได้ว่าตอนนี้อูโม่เป็นนักปรุงยาระดับสองดาวเต็มตัวแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาแค่ต้องปรับตัวให้เข้ากับความรู้ที่ได้มาใหม่และใช้มันให้เชี่ยวชาญ ไม่เลวจางอยู่พยักหน้าด้วยความพอใจ เขายิ้มให้กับอูโม่และถามขึ้นมา อูโม่เจ้าจำที่ข้าพูดไปได้หรือไม่ อูโม่ตะลึง ไม่ว่าจะเสียอะไรไปข้าจะบ่มเพาะเจ้าเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงให้ได้จางหยูสูดหายใจเข้าลึกๆมันก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วตั้งแต่ที่ข้าใช้พลังกับเจ้าเดือนที่ผ่านมานี้เจ้าปรับตัวกับความรู้ที่ได้ไปอย่างดี ตอนนี้มันได้เวลาที่จะสั่งสอนความรู้เรื่องการปรุงยาขั้นสามกับเจ้าแล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้นอู่โม่ก็ตะลึงเขาเคยถามโอเสินเฟิงเรื่องการถ่ายทอดความรู้โอเสินเฟิงเองก็บอกเรื่องนี้โดยไม่ปิดบังแต่อย่างใดดังนั้นเขาจึงพอรู้ว่าการถ่ายทอดความรู้จะต้องเสียอะไรไปบ้าง บอกได้ว่าการใช้ทักษะนี้อันตรายอย่างมากและทำให้หลักฐานของตัวเองตกต่ำลง เจ้าสำนักได้ใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้กับข้าไปแล้วและหลักฐานของเขาคงตกต่ำลงอู่โม่รู้สึกปวดใจ หากเขาใช้มันอีกครั้งเขาคิดไม่ออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น อู่โม่ทั้งซึ้งและกังวล เขากำหมัดแน่นและบอกกับจางหยูเจ้าสำนักไม่ข้าเรียนรู้เรื่องนี้เองได้ไม่ต้องใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้กับข้าหรอก เขายอมอยู่ระดับเดิมดีกว่าจะทำให้เจ้าสำนักต้องเสียหายข้าเป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้โดดเด่นเรื่องการปรุงยาเจ้าสำนักใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้กับข้าเช่นนี้มันไม่คุ้มค่า เขาเคารพจางหยูและให้ความสำคัญต่อสำนักคังเฉียงการเข้าร่วมสำนักคังเฉียงนั้นเขาได้ประโยชน์มาอย่างมากไม่ใช่แค่เป็นนักปรุงยาแต่ยังขึ้นมาถึงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าด้วยพลังต่อสู้ของเขาเทียบเท่ากับพวกขอบเขตว่าส่วนขั้นกลางแค่นี้เขาก็พอใจแล้ว ไม่คุ้มหรือ จางหยูแสดงท่าทีสลดแต่เขาก็ยังคาดหวังกับรางวัลที่ระบบจะให้เขาจะยอมแพ้ได้ยังไง เขามองไปที่อูโม่ด้วยสีหน้ากังวลคิ้วของเขาขมวดเข้าหากันก่อนจะหายตัวไปโผล่ตรงหน้าอูโม่แล้วเอามือข้างหนึ่งกดหัวอีกฝ่ายเอาไว้เลิกคิดไร้สาระหลับตาซะ เมื่ออูโม่เห็นร่างของจางอยู่ตรงหน้าใจของเขาก็สั่นไหว แน่นอนว่าเขาอยากเป็นนักปรุงยาระดับสามดาวแต่หากมันทำให้จางอยู่ต้องบาดเจ็บหรือหลักฐานเสียหายเขายอมอยู่อย่างนี้ต่อไปดีกว่า หลับตาซะจางอยู่มองไปที่อูโม่และพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด เสียงนี้ราวกับสายฟ้าที่ผ่าเข้ากลางใจอู่โม่ ตอนนั้นในหัวจางอยู่มีความคิดเพียงอย่างเดียวคือการใช้ทักษะถ่ายทอดความรู้ ข้อมูลต่างๆไหลเข้าไปในหัวอู่โม่ทำให้เขาไม่อาจจะขยับตัวได้ ภารกิจหลักที่สิบสองเสร็จสิ้นโฮสต์จะรับรางวัลหรือไม่ รับ รางวัลทักษะปรุงยาขั้นสี่ถูกส่งมอบโปรดตรวจสอบ เมื่อข้อมูลการปรุงยาขั้นที่สามเข้าไปในหัวของอูโม่จางอยู่ก็ได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นปรมาจารย์ปรุงยาระดับสี่ดาวทันที